มาต่อกันที่เทคนิคที่สามสิบนะคะเทคนิคเรื่องอัตราส่วนแต่ว่าก่อนที่จะไปเทคนิคนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะว่าความหมายของอัตราส่วนจริงๆนะคะคืออะไรถ้าสมมุติว่าเรามี A ต่อ B เท่ากับสองต่อห้า มันไม่ได้แปลว่า A เท่ากับสองแล้ว B เท่ากับห้านะคะแต่มันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่า A เนี่ยเท่ากับสองคูณกับค่าคงตัวอะไรสักค่าหนึ่งอยู่ซึ่ง B ก็จะต้องเท่ากับห้า คูณกับค่าคงตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ A ต่อ B เท่ากับสองต่อห้ามันหมายถึง A เท่ากับสองคูณค่าอะไรสักอย่างหนึ่งในขณะที่ B ก็คูณ ก็เท่ากับห้าคูณกับค่าคงตัวค่านั้นเหมือนกันเห็นไหมคะค่า K ของ A กับค่า K ของ B ตรงเนี้ยมันเท่ากันมันไม่ได้หมายความว่า A จะต้องเท่ากับสองและ B ต้องเท่ากับห้าเสมอไปนะคะ A อาจจะเป็นสี่แล้ว B เป็นสิบก็ได้มันก็เท่ากันเห็นไหมมันก็เท่ากันนะคะหรือ A อาจจะเป็นหก แล้วก็ B เป็นสิบห้าอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าค่า K มันเท่ากับสามนะคะได้เหมือนกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ในเรื่องอัตราส่วนก่อนนะคะทำความเข้าใจกันก่อนว่า A ไม่ได้เท่ากับสองเสมอไปและ B ก็ไม่ได้เท่ากับห้าเสมอไปแต่ A เท่ากับ สอง เค และ B เท่ากับ ห้า เค โอเคนะ อ่ะทีนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปอัตราส่วนให้เป็นเศษส่วนได้เช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเหมือนเดิมแล้วกันถ้า A ต่อ B เท่ากับสองต่อห้าเราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปเศษส่วนได้นะคะ เครื่องหมายต่อตรงนี้มันก็คือหารนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนรูปเป็น A ต่อ B เท่ากับ A ส่วน B นะคะสองต่อห้าคือสองส่วนห้าได้อืมหรือว่าหรือว่าหรือว่าจะเป็น A ส่วนสองเท่ากับ B ส่วนห้าเท่ากับ K ก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ A ส่วนสองเท่ากับ B ส่วนห้าเท่ากับค่า K ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ทั้งความหมายของอัตราส่วนนะคะและต้องรู้ด้วยว่าอัตราส่วนสามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะทำให้เราเนี่ยทำโจทย์ได้ง่ายขึ้น มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะตัวอย่างตัวอย่างเป็นอัตราส่วนสามตัวนะความหมายเหมือนกันนะคะความหมายเหมือนกันทำเหมือนกันเลย กำหนดให้ A ต่อ B ต่อ C เท่ากับสามต่อสี่ต่อห้านี่ A ไม่ได้เท่ากับสามนะแต่ A เท่ากับ สาม เค เห็นไหมคะ A เท่ากับ สาม เค B ไม่ได้เท่ากับสี่แต่ B เท่ากับ สี่ เค โอเคนะซึ่ง K ทุกอันเท่ากันนะคะ และโจทย์บอกว่า A บวก B บวก C เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ให้หา A บวก B ลบ C นั่นแปลว่าเราต้องรู้ค่าของแต่ละตัวเราต้องรู้ A เราต้องรู้ B และเราต้องรู้ C นะคะ ทำยังไง A ต่อ B ต่อ C โจทย์บอกว่าเท่ากับสามต่อสี่ต่อห้าใช่ไหม อ่ะแต่ว่ามันเท่ากับสามจริงๆไหมไม่ใช่นะคะมันเท่ากับสามคูณกับค่าอะไรสักอย่างหนึ่ง B ก็เท่ากับ สี่ เค ห้า C ก็เท่ากับ ห้า เค เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจากความหมายอันนี้เนี่ย หมายความว่า A เท่ากับ สาม เค B เท่ากับ สี่ เค นะคะ และ C เท่ากับ ห้า เค เห็นไหมจากโจทย์นะคะ A ต่อ B ต่อ C เท่ากับ สาม ต่อ สี่ ต่อ ห้า นั่นหมายความว่า สาม สี่ ห้า เนี่ยมันคูณค่าคงตัวเดียวกัน ซึ่งมันเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้ เราก็เลยให้เป็น K นะคะ ให้เป็น K เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดรูปใหม่ให้กลายเป็น สาม เค ต่อ สี่ เค ต่อ ห้า เค นั่นเอง นั่นหมายความว่า A เท่ากับ สาม เค นะคะ B เท่ากับ สี่ เค และ C เท่ากับ ห้า เค นั่นเอง พอเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่โจทย์บอกมาคือ A บวก B บวก C เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ A บวก B บวก C เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เราต้องหาค่า K ก่อนเนาะ เราถึงจะได้ค่า A ออกมานะคะ เราต้องหาค่า K ก่อน ทีนี้ทำยังไง เรารู้นี่ว่า A เท่ากับ สาม เค ใช่ไหมคะ เราก็เอาไปแทนที่ A B เท่ากับ สี่ เค เราก็ไปแทนที่ B ส่วน C เท่ากับ ห้า เค เราก็ไปแทนที่ตรงตำแหน่ง C ตรงนี้ โอเคไหม ก็จะได้ สาม เค บวก สี่ เค บวก ห้า เค เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สาม เค บวก สี่ เค บวก ห้า เค ได้เท่าไหร่ ได้ สี่ บวก สาม เป็น เจ็ด เจ็ด บวก ห้า เป็น สิบสอง นะคะ กลายเป็น สิบสอง เค สิบสอง เค เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เค เดียวก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หาร สิบสอง ได้ สิบสอง นั่นเอง ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่า K คือ สิบสอง ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอา สิบสอง เอา K เท่ากับ สิบสอง เนี้ย กลับมาแทนที่ฝั่งซ้ายมือเราได้ แทนเลยนะคะ กลายเป็น กลายเป็นอะไร กลายเป็น สาม คูณกับ สิบสอง นะคะ ได้เท่าไหร่ สิบสอง สาม ได้ สามสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่า A เท่ากับ สามสิบหก B บ้าง สี่ เค ใช่ไหม แทน K เท่ากับ สิบสอง ลงไปนะคะ กลายเป็น สิบสอง สี่ สี่สิบแปด นะคะ C เท่ากับ ห้า เค อ่ะ แทน K เท่ากับ สิบสอง ลงไป สิบสอง ห้า หกสิบ เพราะฉะนั้นเราได้ A ได้ B ได้ C ออกมาแล้ว โจทย์ต้องการอะไรคะ โจทย์ต้องการ A บวก B ลบ C เราก็แทนได้แล้ว A คือ สามสิบหก B คือ สี่สิบแปด C คือ หกสิบ แทนค่าทั้งหมดแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็เลยเป็น ยี่สิบสี่ ทันไหมคะ ทวนอีกนิดนึงนะ คำว่าอัตราส่วนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเลขมันจะเท่ากัน แต่มันหมายความว่าทุกๆตัวเนี้ยมันคูณค่าคงตัวเดียวกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมให้มันติดค่า k ไว้เสมอนะคะ มันจะได้ไม่ผิด โอเคนะ ต่อไปนะคะมาดูข้อสอบกัน กำหนดให้ A B C เป็นจำนวนเต็มบวก อันนี้ก็คล้ายๆเดิมนะคะ แต่ว่ายากขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวเดียวๆ แต่ว่ามันพ่วงกันมากำหนดให้ A B C เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ซึ่งทำให้ A บวก B เท่ากับ B บวก C เท่ากับ C บวก A เท่ากับ สี่ต่อเจ็ดต่อเก้า แล้วก็ให้ A บวก B บวก C เท่ากับ แปดสิบ มาให้หาค่า B นะคะ ให้หาค่า B โจทย์ให้ A บวก B ต่อ B บวก C ต่อ C บวก A เท่ากับ สี่ต่อเจ็ดต่อเก้า ย้ำนะ ไม่ได้หมายความว่าก้อนแรกเท่ากับสี่นะคะ แต่มันหมายความว่าทุกทุกตัวตรงนี้คูณกับค่า k อยู่เหมือนกันหมด นะคะ คูณกับค่า k อยู่เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น a บวก b ก็เท่ากับ สี่ เค b บวก c ก็เท่ากับ เจ็ด เค นะคะ c บวก a ก็เท่ากับ เก้า เค อ่ะ เราก็เอามาตั้งเป็นสมการได้นะคะ a บวก b เท่ากับ สี่ เค ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ตรงกลางบ้างนะคะ b บวก c เท่ากับ เจ็ด เค ให้เป็นสมการที่สอง แล้วก็ c บวก a เท่ากับ เก้า เค ให้เป็นสมการที่สามนะคะ ทีนี้โจทย์ให้อะไรมาอีก โจทย์ให้ a บวก b บวก c เท่ากับ แปดสิบ แล้วก็ให้ก้อนพวกนี้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันเชื่อมต่อกันนะคะ ก็ให้เอาทั้งสามสมการมาบวกกัน บวกกันเลย สมการที่หนึ่งบวกสองบวกสามก็จะได้ a บวก b นี่คือสมการที่หนึ่งนะ ข้างซ้ายก็คือบวกกันกับข้างซ้ายนะคะ ข้างขวาก็จะบวกกันกับข้างขวา เอาข้างซ้ายก่อน a บวก b บวก b บวก c แล้วก็บวก c บวก a a บวก b บวก b บวก c แล้วก็บวก c บวก a อันนี้คือข้างซ้าย ส่วนข้างขวานะคะก็คือ สี่ เค บวก เจ็ด เค บวก เก้า เค ข้างซ้ายนะคะ มาคิดเลขข้างซ้ายกัน a บวก a เป็น สอง เอ b บวก b เป็น สอง บี c บวก c เป็น สอง c ส่วนข้างขวานะคะ สี่ เค บวก เจ็ด เค บวก เก้า เค เป็น ยี่สิบ เค ทีนี้ข้างซ้ายอะค่ะ ข้างซ้าย ข้างซ้ายของสมการเราจะเห็นว่ามันมีสองเป็นตัวร่วมทั้งหมดเลยนะคะ มีสองเป็นตัวร่วมทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราดึงสองออกนะคะ ดึงสองออก ข้างในก็จะเหลือ a บวก b บวก c เท่ากับ ยี่สิบ เค เพราะฉะนั้นแปลว่า a บวก b บวก c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สองคูณอยู่ย้ายไปหาร เท่ากับ สิบ เค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาว่า a บวก b บวก c เนี่ยเท่ากับ สิบ เค นะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดอะไรเรามา โจทย์กำหนดว่า a บวก b บวก c เท่ากับ แปดสิบ ด้วยอ่ะขอแบ่งตรงนี้นะคะ ทีนี้จากโจทย์ โจทย์บอกว่า a บวก b บวก c เท่ากับ แปดสิบ มาด้วยนะคะ แล้วเราก็รู้ว่า a บวก b บวก c เท่ากับ สิบ เค เพราะฉะนั้นเราเอา สิบ เค ตรงนี้ไปแทนที่ a บวก b บวก c ได้เลยนะคะ กลายเป็น สิบ เค เท่ากับ แปดสิบ ดังนั้น k เดียวก็เลยเป็นเท่าไหร่ k เดียวก็เลยเป็น แปดสิบ หาร สิบ นะคะ ก็เหลือ เหลือแค่ แปด ทีนี้ยังไงต่อ พอเรารู้ว่า k เท่ากับ แปด แล้วนะคะ พอแทนค่า แปด ในสมการ แทนค่า k เท่ากับ แปด นะคะ จริงๆแทนในค่าในสมการไหนก็ได้ แต่ว่าโจทย์เราต้องการให้หาค่า b ใช่ไหม เราจึงเลือกแทนในสมการที่ไม่มี b ก่อน เดี๋ยวมันจะหักล้างกันหมด แทนก่อนนะคะ แทนค่า k เท่ากับ แปด ในสมการที่ สาม ทีนี้นักเรียนก็จะได้อะไร สมการที่ สาม คืออะไรคะ สมการที่ สาม คือ คือสมการนี้นะคะ c บวก a เท่ากับ เก้า เค นักเรียนก็จะได้ c บวก a เท่ากับ เก้า คูณกับ k คือ แปด เนาะ คูณกับ แปด ก็จะได้เท่าไหร่คะ เก้า แปด เจ็ด สิบสอง ก็จะได้ c บวก a เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหม เป็นสมการที่ที่เท่าไหร่ดี โจทย์ a บวก b บวก c เท่ากับ แปดสิบ อันนี้เป็นสมการที่ สี่ แล้วก็อันนี้เป็นสมการที่ ห้า นะคะ เป็นสมการที่ ห้า ทีนี้เอาสมการที่ สี่ กับ ห้า มาลบกัน ข้างซ้ายลบข้างซ้ายเหมือนเดิมนะ ดูตามนะคะ ข้างซ้ายคือ a บวก b บวก c ลบด้วย c บวก a นะคะ ข้างขวา แปดสิบ ลบด้วย เจ็ดสิบสอง เห็นไหมเวลาลบสมการอย่างเงี้ยค่ะ ซ้ายลบกับซ้าย ข้างขวาก็ลบกับข้างขวา ข้างซ้ายนะคะ ลอกมาเลย a บวก b บวก c ลบด้วย c บวก a ส่วนข้างขวานะคะ แปดสิบ ลบ เจ็ดสิบสอง ทีนี้ถอดวงเล็บนะคะ ถอดวงเล็บข้างหน้าเนี่ยเป็นลบกระจายลบเข้าไป ส่วนข้างหน้าเหมือนเดิม a บวก b บวก c ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้วงเล็บหลังกระจายเครื่องหมายลบเข้าไป อ่ะ กลายเป็นลบ c ลบ a นะคะ ส่วนข้างขวา แปดสิบ ลบ เจ็ดสิบสอง เหลือ แปด นะคะ เหลือ แปด ส่วนข้างซ้าย อ่ะ ข้างซ้ายจะเห็นว่า a ลบ a หมดนะคะ c ลบ c หมดเหมือนกัน ดังนั้นคำตอบ b เหลือ แปด นะคะ b เหลือ แปด หรือว่า b เท่ากับ แปด นั่นเอง แล้ว b เท่ากับ แปด ตรงกับช้อยข้อไหนนะคะ ตรงกับช้อยข้อ สี่ นี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ สี่ นะคะ b เท่ากับ แปด ต่อไปนะคะ ไปดูที่ข้อที่ง่ายกว่าบ้าง ถ้า a ต่อ b ต่อ c เท่ากับ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า นี่นะ และ สาม เอ ลบ สอง บี บวก c เท่ากับ สิบ ค่าของ a บวก b บวก c ตรงกับข้อใด เราดูความหมายของอัตราส่วนก่อนเหมือนเดิม a ต่อ b ต่อ c เท่ากับ สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า ใช่ไหม แต่มันไม่ได้หมายความว่า a เท่ากับ สอง เนาะ แต่หมายความว่าอะไร หมายความว่าอัตราส่วน สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า ทุกตัวคูณค่าคงตัวค่าใดค่าหนึ่งอยู่นะคะ เราให้ค่าคงตัวนั้นเป็น k เราก็จะได้ว่าอะไร เราก็จะได้ว่า a เนี้ยเท่ากับ สอง เค นะคะ b เท่ากับ สาม เค และ c เท่ากับ ห้า เค นั่นเอง โอเค อันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะคะ ทีนี้โจทย์ให้อะไรมาอีกนะคะ โจทย์ให้สมการนี้มาด้วย นี่ สาม เอ ลบ สอง บี บวก สี่ เท่ากับ สิบ เราจะแทนค่า a b c ที่ติด k อยู่เนี่ยค่ะ ไปที่สมการที่โจทย์ให้มาเหมือนเดิมนะคะ แทนค่าไปเลย a คืออะไร a คือ สอง เค ใช่ไหมคะ แทนไป ลบ สอง b b คืออะไร b คือ สาม เค ก็แทนไป c คืออะไร c คือ ห้า เค อ่ะพอแทนเสร็จปุ๊บ อ่ะคูณเลขด้วยเนาะสาม สองเป็นหก หก เค ลบด้วย สาม สองเป็น หก เค เหมือนกัน บวกด้วย ห้า เค เท่ากับ สิบ หก เค ลบ หก เค หมดเหลือ ศูนย์นะคะ เหลือ ศูนย์ ก็จะเหลือ ห้า เค เท่ากับ สิบ เค เดียวก็เท่ากับ สิบ ส่วน ห้า สิบหารห้าเหลือ สองนะคะ เหลือ สอง แปลว่า เค เท่ากับ สอง อ่ะ เราได้เลขมาแล้วนะ เค เท่ากับ สอง นะคะ พอ เค เท่ากับ สอง เราเอา เค เท่ากับ สอง กลับไปแทนที่นะคะ กลับไปแทนที่ เราก็จะได้ค่า a b c ออกมา a คือ สอง เค ใช่ไหมคะ แทน k เท่ากับ สอง ลงไป ได้อะไรเอ่ย สอง สอง สี่ b เท่ากับ สาม เค แทน k เท่ากับ สอง ลงไป ได้ หก c เท่ากับ ห้า เค แทน k เท่ากับ สอง ลงไป ได้ สิบ ได้ a ได้ b ได้ c แล้ว ทีนี้โจทย์ต้องการอะไรเอ่ย โจทย์ต้องการ a บวก b บวก c นะคะ เรารู้แล้วว่า a คือ สี่ b คือ หก และ c คือ สิบ นะคะ แทนที่ให้ตรง a คือ สี่ b คือ หก และ c คือ สิบ บวกกันกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น ยี่สิบ นั่นเอง เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ สาม เป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรารู้ความหมายของอัตราส่วนจริงๆนะคะ มันก็จะไม่ยากนั่นเอง ลองไปฝึกฝนกันนะ เจอกันใหม่เทคนิคหน้าค่ะ